เรามาอยู่ร้านข้าวซอยลำดวนฟ้าฮ่ามค่ะ แต่เป็นสาขาสองของเขานะคะ เขาบอกว่าอยู่แถวข่วงสิงห์เหรอคะข้าวซอยที่เนี่ยนะคะ มีอายุกว่า แปดสิบ ปีแล้ว อันนี้ก็มาลองกินข้าวซอยไก่ดู แต่ว่าเดี๋ยวก็อยากกินขนมจีนน้ำเงี้ยวด้วยค่ะลูก มันมีหลายเมนูน่ากินมากเลยอ่ะ จริงๆเคยกินแล้วแต่เป็นสาขา original สาขาแรกของเขาอยู่ที่ฟ้าฮ่ามอะค่ะ แต่อันนี้ลองมาชิมที่นี่ดูสาขานี้ดูเพราะมันใกล้ที่พักของเราห่างออกมาประมาณไม่ถึง สิบ นาทีเลยแป๊บเดียว เมนูเยอะแยะเลยอ่ะ ตู่ก็กินปอเปี๊ยะทอดได้ แล้วก็ส้มตำไทย ส่วนอัญญาก็กินไก่ทอด แล้วก็แคบหมูเอาไหมคะ เอ้า เอ้ยลืมสั่งข้าวเหนียวไป เดี๋ยวมาปั้นจิ้มกินกัน พออาหารมาแล้วมาดูกันค่ะว่าหน้าตาเป็นยังไงบ้าง จะเหมือนเดิมที่เคยกินเมื่อหลายปีก่อนหรือเปล่า ข้าวซอยไก่ค่ะมาแล้ว หน้าตาน่าหม่ำมากเลย ก็มากับเครื่องเคียงของเขา หน้าตาดีมาก เดี๋ยวลองลองชิมดูว่าเข้มข้นไหม อร่อยไหมคะกรอบๆ
ขนมจีนน้ำเงี้ยว ปอเปี๊ยะทอด นี่หมูยอทอด แคบหมู ไส้อั่ว ปีกไก่ทอด น้ำพริกหนุ่ม ใช้ตะเกียบเป็นแล้วเปล่าคะ ทำไมมันกลับหัวกลับหางอย่างนั้นนะลูก กรอบ อร่อย